안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตโชว์เดี่ยวของลิซ่าใน Drop some money motherfucking money โชว์เดี่ยวของลิซ่าได้เริ่มกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าสนุกมันมากๆเลยนะครับ วันนี้ลิซ่าของเราเซอร์ไพรส์ด้วยชุดใหม่นะครับ สัปดาห์ก่อนหน้านี้เป็นชุดสีเงินที่แบบว่ามาแบบ money เงินเงิน แต่ว่าในครั้งนี้มาในแบบของ money ทองทองกันบ้างนะครับ เล่นกิมมิกกิมใจกับความเป็นเงินความร่ำความรวย สาวสายมูนะครับตัวเพลง Money ก็ใช้ชุดเป็นทั้งเงินทั้งทองกันไปเลย เอาซี่รวยวันรวยคืนรวยแล้วรวยอีกเลยนะครับ ครั้งนี้เปิดมาด้วย pole dance ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนท่าใหม่ด้วยนะครับทุกคนสับกว่าเดิมเลิศกว่าเดิม และลิซ่าของเรานั้นเนี่ยโชว์ความเป็นสาว pole dance ได้ดีมากๆ แข็งแรงดุดันเซ็กซี่ ขยี้ใจบลิงขยี้ใจลิลลี่ทั้งงานทั้งโลกไปเลยนะตอนนี้นะครับ ชุดใหม่ของลิซ่าเนี่ยเรามาพูดถึงกันดีกว่าว่ามันแซ่บขนาดไหน ชุดสีทองที่เล่นกับความเป็นเปลวไฟนะครับ รุ่งโรจน์ปังปังปัง แล้วก็ยังมีความกิมมิคเป็นแบบว่า glitter วิงวับสะท้อนแสงบนเวทีได้ดีมากๆเลย ครั้งนี้ออกแนวเป็นนักรบสาวเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าดูทะมัดทะแมงมากขึ้น จากก่อนหน้านั้นชุดสีเงินบางส่วนก็บอกว่าอาจจะดูแบบเอ้ยเกะกะไปไหม ชุดข้างบนเนี่ยใหญ่ไปหรือเปล่า ครั้งนี้ลิซ่าของเราก็มาในแบบน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ทองสะใจไปเลยนะครับ ในส่วนของโชว์เองเนี่ยก็คงจะพูดเยอะไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าลิซ่าของเรานั้นแสดงให้เห็นกันไปหมดแล้วว่ามันปัง ปังก็คือปังนะครับทุกคนจะหาคำอื่นมาเทียบเนี่ยก็คงยากแล้ว ไม่ต้องเถียงเลยเหล่าแอนตี้ เพราะว่าลิซ่าเนี่ยเขาโชว์ความปังให้ได้เห็นกันไปแล้ว ตั้งแต่ต้นจนจบ ไม่มีหยุดไม่มีอ่อมไม่มีพักเลยนะครับ ใส่แรงเต็มที่เต้นเก่งสุดๆ โดยเฉพาะในท่อนของ Break Dance และท่อนตำนานอย่าง Everyone Silence นะครับ วันนี้ทางไลฟ์เนี่ยเขาได้มีแบบว่าเปิดไมค์ให้กับเสียงแฟนคลับด้วย กรี๊ดกันกระหึ่มเลยนะครับ Everyone Silence ปุ๊บทุกคนก็เงียบ นิ่งแม้กระทั่งการโบกบง และก็กรี๊ดต่อเมื่อลิซ่าเนี่ยเริ่มโชว์นะครับ มันคือสุดยอดแล้วแห่งโชว์เดี่ยว เป็นตำนานไปอีกสัปดาห์หนึ่งของโคเชล่าและก็จะเล่าต่อแบบนี้กันไปอีกยาวๆแน่นอน ใครที่ได้ดูแล้วชอบกันหรือเปล่ากับโชว์เดี่ยวของลิซ่า Money นะครับ ประทับใจจุดไหนช็อตไหนกันบ้าง ชอบชุดใหม่ของลิซ่าที่มาแบบนักรบสีทองเกราะสีทองแบบนี้ไหม มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ คลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวของสาวลาลิสากับ Money ที่โคเชล่าในสัปดาห์ที่ สอง เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยจะมีอะไรมาให้ได้ดูมาให้ได้เซอร์ไพรส์กันอีก คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.